อืม โอ้โดนของตัวเองโอ้ ซิ สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องจับชายทีวีวันนี้เราก็ยังอยู่กับเกม Bomberground นะครับผม จะเล่นครั้งที่สามแล้วเนี่ย อี พี สามเข้าไปละ ไหนมาดูซิว่าน้องแมวเราเป็นไงบ้าง นโยบายเดิมนะครับเราก็ยังจะเล่นเกมนี้โดยไม่เติมตังค์นะครับ มา จัดต่อกันเลยดีกว่า อ่าฮ่าฮ่าฮ่า เตรียมตัวโดนตืบได้แล้ว ตัวอะไรอ๋อโอ้ยโชว์ นี่ฝาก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 ระเบิดไปหน่อยนะ โดนเองแล้วครับ เอาระเบิดไปกิน โอ้ไม่ได้ละ จะให้จะให้ปลอดภัยต้องอยู่ตรงกลางเข้าไว้ครับ ไอ้ยะ ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว ไอ้ตัวตัวนี้อันตรายเว้ย <laughs> เฮ้ย อุ้ยเกือบโดนว่ะ เอา ตัวล่างเอาไปครับ ไหนมีอีกสักคนเหลือไหม หาของไปตกแต่งซะหน่อย เกือบโดน เกือบโดนเข้าไปแล้วน้องหมีซามูไรเอาไปกินโอ้พระเจ้า หลบได้ไงเนี่ย โอ้ยเกือบโดนว่ะ ไอ้แมวตัวนี้ร้ายกาจร้ายกาจ เดี๋ยวต้องให้ วงบีบมันตายเองดีกว่า นี่ เฮ้ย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  เหลือสองคนละ มันจะมาตายไม่ได้เฮ้ยเหลือสามคน พี่แกวางเกลื่อนเลยอะ เฮ้ยไม่โดนหรอกเว้ย เฮ้ยเหลือสองคนแล้ว เอาโดนของตัวเองไปไงล่ะ <laughs> โอ้เสร็จแล้วครับอืม มาน้อยๆจะต่อยหนักนะครับคราวนี้ ไอ้ยะไอ้ยะ เราจะไปสู่เลเวลสิบเอ็ดนะครับ อืมเฮ้ยด่านใหม่ว่ะไม่เคยเห็นว่ะดีเลย แจกก่อนเลย เดี๋ยวผมจะเล่นงานพี่น้องหมีตัวนี้ดีกว่า นี่ เอ้ยเราจะเอาไอ้น้องหมีตัวนี้ให้ได้ เอ้ยมันโดนมันเดินมาโดนเองว่ะ ไม่โดน เออ เออเออ นะเรากลายเป็นแมวตัวโตแล้ว เอ้ย เดี๋ยวจะล่าน้องหมีครับ นี่ นี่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 โดน เฮ้ยเกือบว่ะ เดินไม่ดูนี่อาจจะโดนระเบิดคนอื่นเข้านะครับ อืม อ๋อเป็นหมียักษ์แล้วเอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ย ไหนแกอยู่ไหน ฉันมีโล่แล้วเว้ยเออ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 เอาระเบิดวางอ้อมมันเลย <laughs> เป็นยังไงเล่าเสร็จฉัน <laughs> ฉันเป็นหมียักษ์เลยเอ้ยฉันเป็นแมวพูดผิด เฮ้ยเกือบว่ะ นิดเดียว เอ้ย เฮ้ยเขามาทำอย่างนี้กับฉันไม่ได้ โอ้เกือบโดน เหลือสองตัวแล้ว เหลือสองตัวแล้วใครจะอยู่ใครจะไป เอ้ย เอ้ย เฮ้ยไม่โดนเว้ยเอ้ย เฮ้ยเขาตีเราได้ตลอดเลยอะ อืม โอ้โดนของตัวเองโอ้ เซ็งอะ จอยมันลื่นไปหน่อยโอ้โธ่ เสร็จเลย ไอ้น้องหมีโดนแน่ไม่เซ็งเลยอะ ไม่เป็นไรครับเราเหลือตาต่อไปอยู่เดี๋ยวเราจะเอาคืนครับ อืมได้เวลาเอาคืนแล้ว ถิ่นของเราครับ จะจัดดีๆก่อน ได้เลยมาเลยไอ้หนู อืม ปล่อยให้มันฆ่ากันเองก่อนดีกว่า เราไม่ต้องรีบครับ อ่าแล้ว เอาไปเลย <laughs> เฮ้ยไม่ตายเว้ย เฮ้ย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 เพิ่งไล่มาสิ นี่ เอ้ย โดนบ้าง ไงโดนระเบิดตัวเองอร่อยไหม <laughs> โอ้โห เป็นแมวยักษ์แล้ว เออ นี่น้องเต้าเอาไปกิน อุ้ย ทำไมมันบีบวงเร็วจังเลยอะ เฮ้ย เหลือกี่คน เอ้ย เอ้าตกน้ำซะงั้น เฮ้ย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 ไม่ไม่ ไม่ไหวละ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อืม ต้องโดนสักคนสิ เอ้า โดนได้ไงอ่ะเสมอหรือเปล่าเนี่ยโอ้ ใครมาแอบปล้นชัยเนี่ยโอ้โห อืมเกือบจะเลเวลสิบเอ็ดแล้วอีกสักตาหนึ่งดีกว่า อืม มาดันลาวา เล่นอย่างใจเย็นครับโดน เฮ้ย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 หมีโหด <laughs> หมีตามตีว่ะ หมีตามตี โอ้ยพึ่งพึ่ง หมีตามตี จะตายก่อนนี่เนี่ย ใจเย็นๆใจเย็น เออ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  วางเกลื่อนเลยครับโดนแน่ๆ เราต้องเก็บเจ้าหมีก่อนเพราะว่าเจ้าหมีเล่นงานเราหลายรอบแล้ว จืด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  มีใครเหลือดาวไว้ให้หน่อยได้ไหมเนี่ย ดีมันจะได้จบจบแล้ว <laughs> ฮ่าฮ่า เดี๋ยวน้องกระต่ายอีกสามตัวเฮ้ยกี่ตัวเนี่ย เดี๋ยววงบีบก็ได้ตายกันแล้ว เอาไปกิน เอาไปโอ้ยอย่ามาใกล้ฉัน โอ้พระเจ้าเกือบโดน เฮ้ยไอตัวนี้อันตรายว่ะ เหลือสองคนใช่ไหมเนี่ย โอ้โห พี่แกดักไปหมดเลยอ่ะ เฮ้ย ไม่โดนฉันหรอก จะโดนตัวเองอะดิมา นั่นไงเห็นไหมโอ้ยชนะวะ <laughs> เอาดีกว่าแค่นี้พอแค่นี้ก่อนดีกว่าวันนี้ เล่นนิดหน่อยนะครับสำหรับ ช่อง เจ ซี จี ของเราครับเวลาไม่ค่อยมากนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย